สวัสดีค่ะพบกับไออีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะไอก็จะพูดถึงเรื่องความสำคัญของการล้างแผลหลังเสริมจมูกไปแล้วนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆในเพจเนี่ยสอบถามเข้ามาว่าเสริมจมูกไป 21 วันแล้วเนี่ยค่ะยังตัดไหมไม่ได้เลย เพราะว่าแผลเนี่ยมันยังไม่แห้งค่ะ แล้วเขาก็ส่งรูปมาให้ไอดูเป็นรูปนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าบริเวณตรงแผลที่ผ่าตัดเนี่ยมันมีคราบเลือดคราบน้ำเหลืองเนี่ยเกราะแห้งกรังแบบเป็นก้อนเลยนะคะ และนี่มันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้แผลยังไม่แห้ง แล้วก็ยังเพิ่มโอกาสที่จะทำให้แผลเสริมจมูกเนี่ยติดเชื้อนะคะอักเสบได้ดังนั้นเพื่อนๆที่เสริมจมูกไปแล้วนะคะ อย่ากลัวที่จะล้างแผลนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเจ็บนะคะ ในคลิปนี้นะคะไอก็จะมาสอนวิธีการล้างแผลเสริมจมูกแบบคร่าวๆนะคะสำหรับผู้ที่เสริมจมูกไปแล้ว คุณหมอบอกให้ล้างแผลได้นะคะ แต่ในบางคลินิกบางคุณหมอที่เขาบอกว่าไม่ให้ล้างแผลเลย อันนั้นก็เชื่อฟังคุณหมอที่เป็นเจ้าของเคสของคุณนะคะ แต่สำหรับคนที่คุณหมอให้ล้างแผลได้ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีล้างแผลแบบง่าย ๆ กันค่ะอุปกรณ์ในการล้างแผลนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะไม้พันสำลีนะคะ ที่ผ่านการฆ่าเชื้อนะคะ หรือว่าจะเป็น cotton bud ก็ได้ แต่ว่าอยากให้เป็น cotton bud ที่เขียนว่าผ่านการฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็สำคัญเลยน้ำเกลือค่ะ แล้วก็ขี้ผึ้งที่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อนะคะ จะเป็นตัวไหนก็ได้ถ้าหากว่าคลินิกมีให้คุณก็ใช้ของคลินิกได้เลย แต่ว่าคลินิกไหนที่ไม่มีให้ต้องซื้อเองที่ร้านขายยานะคะ ก็บอกเภสัชว่าเอาตัวขี้ผึ้งที่เป็นคอแรมนะคะ มันก็จะมีเคมิโคจิตินนะคะ หรือว่าเป็นเทอร่าไมซินฟอร์แบนมีหลายยี่ห้อเลย ก็ลองบอกเภสัชกรดูนะคะ หลังเสริมจมูกนะคะ เราก็จะมีแผลผ่าตัดนะคะ อยู่ที่เนี่ยค่ะบริเวณตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นข้างขวาหรือข้างซ้ายนะคะ หรือว่าอาจจะมีทั้งสองข้างเลยก็ได้ แต่คนที่ทำ open ก็อาจจะมีแผลตรงเนี้ยค่ะ ก้านตรงนี้นะคะ วิธีล้างก็ไม่ยากเลยสำหรับกรณีที่ใช้ไม้พันสำลีนะคะ ก็ฉีกซองออก นี่ ถ้ามันเป็นซองแบบนี้นะคะ เราก็ใช้น้ำเกลือเนี่ย เทลงไปเลย ให้มันพอจะท่วมไอหัวตรงที่มีสำลีพันนะคะ ข้อห้ามเลยนะคะ ข้อห้าม ห้ามเอาไม้พันสำลีเนี่ยจุ่มลงไปในขวดน้ำเกลือเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้น้ำเกลือเนี่ยไม่ sterile มันอาจจะมีเชื้อโรค เติบโตอยู่ในนี้ก็ได้นะคะ นี่เราก็เท น้ำเกลือให้ชุ่มหัวไม้พันสำลีแล้วนะ แต่ว่ากรณีถ้าหากว่าไม่ได้มีซองแบบนี้เนาะหรือว่าใครที่ใช้ cotton bud นะคะ ก็อาจจะใช้ถ้วยนะคะที่สะอาดเพื่อที่จะเทน้ำเกลือนะคะ ใส่ลงไปแล้วจุ่มนะคะ หรือใครที่ไม่มีถ้วยสะอาดสะอาดนะคะ เราก็อาจจะใช้วิธีนะคะ ใช้น้ำเกลือเนี่ยเทผ่านหัวที่พันสำลีนะคะ จนชุ่ม แล้วใช้ในการล้างแผลค่ะ สำหรับวิธีล้างแผลนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ เอาไม้พันสำลีนะคะ ที่ชุ่มน้ำเกลือเนี่ยค่ะ วางไว้ที่ตรงแผลผ่าตัดนะคะ สัก 30 วินาทีถึง 60 วินาทีนะคะ ให้น้ำเกลือเนี่ยค่ะ มันไปละลายพวกคราบน้ำเลือด คราบน้ำเหลืองนะคะ ให้มันอ่อนตัวลงนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆหมุนแบบช้าๆนะคะ หมุนแบบช้าๆค่ะ ทีนี้ก็จะมีพวกคราบน้ำเลือดคราบน้ำเหลืองเนี่ยติดมาที่หัวไม้พันสำลีแล้วนะคะ ทำอย่างนี้นะคะ จนแผลสะอาดดีนะคะ อย่านะคะ อย่าถูแผลแรง อย่าสแคชนะคะ อย่าหมุนแรงๆนะคะ เพราะไหมอาจจะหลุดนะคะ และแผลอาจฉีกได้ค่ะ หลังจากที่ทำความสะอาดแผลจนสะอาดดีแล้วนะคะ แบบไม่ค่อยมีคราบเลือดติดแล้วเนี่ยค่ะ ก็อย่าลืมที่จะทำความสะอาดบริเวณรอบๆแผลด้วยนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ รอบๆรูจมูกนะคะ เช็ดออกมาข้างนอกนะคะ เช็ดบริเวณรอบๆด้วยนะคะ ไม่ใช่เช็ดแค่ตรงแผลนะคะ ทำความสะอาดบริเวณรอบๆด้วยค่ะ ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ บางคนอาจจะกลัวเจ็บนะคะ บอกเลยว่าอย่ากลัวเจ็บ เพราะถ้ากลัวเจ็บล้างแผลไม่สะอาดนะคะ คราบเลือดคราบน้ำเหลืองที่มันเกาะกรังอยู่ตรงแผลเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นแหล่งอาหารของพวกเชื้อโรคพวกแบคทีเรียนะคะ มันก็จะเพิ่มโอกาสให้แผลของคุณเนี่ยอักเสบติดเชื้อได้ค่ะ และในบางคนมันก็ทำให้แผลไม่แห้งนะคะ อาจจะทำให้แผลหายช้านะคะ แล้วก็ตัดไหมยากนะคะ ไหมอาจจะจมหรือว่าอาจจะเจ็บเวลาตัดไหมมากก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาล้างแผลอย่ากลัวเจ็บนะคะ เพราะเราก็ไม่ได้ล้างแรงเลย เราค่อยๆล้าง ค่อยๆทำความสะอาดนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่เช็ดแบบขอไปที แต่ว่าปากแผลเนี่ยยังมีคราบต่างๆ คราบสิ่งสกปรกเกาะกรังเลยแบบนี้ก็เหมือนไม่ได้ล้างอะค่ะเพื่อนๆ และหลังจากที่เช็ดจนรู้สึกว่าแผลคุณสะอาดดีแล้วนะคะ คุณก็ซับนะคะด้วยไม้พันสำลีที่แห้งนะคะ หรือคัตตันบัดนะคะ ซับบริเวณแผลให้แห้งอีกรอบนะคะ จากนั้นก็ใช้ไม้พันสำลีนะคะ ที่สะอาดแล้วก็แห้งนะคะ บีบขี้ผึ้งที่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อเนี่ยค่ะลงไปนะคะ แล้วก็ป้ายที่ปากแผลนะคะ ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนค่ะง่ายไหมคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ล้างแค่เพียงวันละ1รอบเท่านั้นค่ะ อย่าล้างบ่อยกว่านี้นะคะ ล้างบ่อยกว่านี้เดี๋ยวแผลแฉะแผลเปื่อยไปอีก โอเคนะคะเราจะเริ่มล้างแผลเมื่อไรดีก็แนะนำนะคะว่าหลังจากผ่าตัดไปแล้วอย่างน้อยๆสัก 18 ชั่วโมงนะคะ ถึง 24 ชั่วโมงนะคะ ถึงค่อยเริ่มล้างแผลได้นะคะ ถ้าล้างเร็วเกินไปก็คือแผลเรายังไม่ปิดสนิทดีนะคะ ก็มันจะทำให้เลือดไม่หยุดไหลได้นะคะ เพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะวิธีล้างแผลด้วยตัวเองไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ จะทำสวยจะทำศัลยกรรมอย่าลืมนึกถึงไอนะคะ สวัสดีค่ะ